สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพครับขอต้อนรับเข้าสู่เล่าข่าวชาวทุ่งสุดสัปดาห์นะครับและวันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่
ค่ะ
6 เมษายน พุทธศักราช 2557 นะฮะ
ค่ะ
เมื่อวานนี้พาท่านมาอยู่ในเรือลำนี้เลยครับนะฮะ
ค่ะ
โดยคุยเกี่ยวกับเรื่องของการ
เลี้ยงหอยแมลงภู่
เลี้ยงหอยแมลงภู่นะฮะกับพี่ตาเจ้าของเรือลำนี้เนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
ปรากฏว่าแหม เวลาน้อยแค่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้นเองได้แค่หอยแมลงภู่อย่างเดียว
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าประมงพื้นบ้านหรือว่าโครงการในพระราชดำริซึ่งมีมา 15 ปี 16 ปีแล้วเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ไม่ได้มีแค่หอยแมงภู่อย่างเดียว
ใช่ค่ะ
วันนี้ก็เลยอยู่ต่ออีกวันหนึ่งนะครับนะฮะในรายการเล่าข่าวชาวทุ่งสุดสัปดาห์โดยที่จะ
อืม
คนที่จะมาคุยกับเราก็คือพี่ตาคนเดิมนั่นแหละนะฮะแต่จะมาคุยเรื่องของหอยนางรม
ใช่ค่ะ หอยนางรมแล้วก็เรื่องของการจับปู
นะ จับปูอวนปู
นะคะ ใช่ค่ะเพราะต้องบอกว่าในเมื่อวานเนี่ยเราคุยเรื่องของหอยแมลงภู่เนี่ยก็ถือว่าเวลาค่อนข้างน้อยวันนี้ก็อยากจะมาขยาย
เป็นยังไง ครับ อ่า
เพราะว่า
อ่า
แม่เป็นอาชีพที่ทำเงินทำทองก็ว่าได้อยากให้เกษตรกรเนี่ยได้รับข้อมูลข่าวสารตรงนี้นะคะเดี๋ยวไปคุยกับพี่ตาอีกรอบนึงนะคะ
ครับ
ตอนนี้เนี่ยพาเรามาที่
<laughs>
แหล่งเลี้ยงหอยแมลงภู่ตรงบนเกาะลอยด้วย
โอ้ ใช่แล้วก็มันอาจจะแตกต่างจากเมื่อวานนี้เลี้ยงหอยแมงภู่แล้วตอนนี้เป็นหอยนางรมแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
รูปร่างหน้าตาของมันหรือว่าแพหอยนางรมกับหอยแมงภู่มันจะต่างกันเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
ใช่ค่ะ
มาเจอกับพี่ตาเลยนะครับพี่ตาสวัสดีครับพี่
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับมา
นี่ ตอนนี้เนี่ยเป็นแพหอย
นางลมครับ
นางรมแล้วไม่ใช่หอยแมงภู่
<laughs> ครับ
ค่ะ
หอยแมงภู่เมื่อวานเนี่ยเจอแต่เขาเรียกว่ากระติก
ไม่ ครับ
แกลลอน
พลาสติกแกลลอนพลาสติก
แกลลอน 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 แล้วก็มีเชือกนะคะ
เต็มหมดเลย แต่เที่ยวนี้มีแกลลอนใหญ่ๆแล้วก็จะมีเชือกแล้วก็อันนี้เป็นหอยนางรมเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะฮะ
วิธี อ่ะเดี๋ยว
มาขอนั่งคุยละ
เราดูวิธีที่ดูความแตกต่างก่อน
อ่า
หอยแมลงภู่เนี่ยแพเขาก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่ง
อ่า อ่า ครับ
หอยนางรมก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งใช่ไหมคะเมื่อกี้
ครับครับ
หนูแอบถามพี่ตานอกรอบว่าทำไมแล้วทำไมต้องเป็นแบบนี้เป็นแบบหอยแมลงภู่ไม่ได้เหรอ
อืม อืม
ค่ะ มันดีกว่ายังไงคะทำแพแบบ
เออ
คือมันคล้ายๆว่ามันจะอยู่บนผิวน้ำแต่กระลอนนั่นเราต้อง
นี้
ลงไปเก็บ ตามแพแต่อย่างนี้เรามาถึงเราก็ตัดได้เลยมีตัดยกขึ้นเรือได้เลยครับ
ค่ะ อื
มันง่ายเก็บกว่าการเก็บเกี่ยว
ม อื
อ๋
ครับ
ม
อ
มัน
คือการเก็บเกี่ยวของหอยนางรมกับหอยแมงภู่อาจจะต่างกัน
มันจะ ครับ
คือหอยนางรมเนี่ยสามารถที่จะยกกันขึ้นไปแล้วก็ไปแกะบนเรือ
บนที่บนแผบนพื้นที่ทุก
ค่ะ
บนพื้นที่บน
บนบก
ค่ะ
บกได้นะครับนะแต่ส่วนหอยแมงภู่นั้นเราต้องมาแกะอยู่ตรงนั้นแล้วก็ทิ้ง
ครับ
ค่ะ
กลับคืนไว้เ
ครับ
ค่ะ
พราะมันยังโตไม่เท่ากันใช่ไหมฮะ
ครับเลือกเก็บตัวใหญ่ๆ
อ
อ๋อแต่อืย่างนี้แสดงว่าถ้าเกิดว่าเป็นหอยนางรมอย่างเงี้ยเวลาเก็บทีนึงก็คือเก็บหมดเลย
ม
เก็บหมดเลยครับตัดพวงเลยฮะ
อืม
แสดงว่ามันจะโตขนาดได้ไซส์ใกล้เคียงกันเลย
ก็ราคาอายุจะเท่ากับหอยแมลงภู่6 เดือน 5
6 เดือน
6
เดือน
เหมือนกัน
เดือนเหมือนกัน
4 5 เดือน6 เดือนอยู่ประมาณนี้แหละ
แต่การโตมันก็จะโตเหมือนกับว่าพอๆกันเลย
ครับ
ค่ะ
อ๋อฮะ
มันจะเนี่ย
นี่ฮะ
เริ่มเดิมทีมันจะเนี่ย
นี่ฮะ อ๋อ
อย่างนี้ถือว่าใช้ได้หรือยังเก็บได้หรือยังคะ
โตละ ได้แล้วแต่มันยังเล็กอยู่ครับ
ยังเล็กอยู่
ยังเล็กอยู่
ครับ นี่อย่างนี้
อืม
เวลามาเก็บจริงๆก็คือเราก็ต้องมาดูว่ามันได้ขนาดกันขนาดไหนแล้ว
ครับครับนี่
ก็ไล่เก็บดูก็คือว่าอันไหนที่ขนาดใหญ่แล้วก็เอาไปเลย
ครับ
ส่วนใหญ่แต่อย่างแต่ละแพในเวลาเรามาเก็บเนี่ยก็คือมันจะขนาดพอๆกันไหมในแต่ละแพ
พอครับพอๆกันนะฮะมันจะ
อืม
อืม
แฝงระยะ เท่ากันหมด
ค่ะ
อืม
อาหารการกินของเขาวิธีการเลี้ยง
เออ
ธรรมชาติครับ
เหมือนกัน
เหมือนกันกับหอยแมงภู่เมื่อวานนี้เลย
เหมือนกันเหมือนกับแมลงหอยแมลงภู่เลยครับ
เอาเรื่องลงทุนอย่างนั้น
ก็ใกล้
ลงทุนใช้
อันนี้จะถูกน้อยกว่า
จริงเหรอคะ
ครับ
ลงทุนน้อยกว่าหอยแมงภู่อีก
ครับ ครับ
เออมันเหมือนจะ
นี่คือ
เออ
น้อยกว่านะเพราะว่ามันไม่ต้องใช้แกลลอน
มันแคบกว่า
อะไรต่างๆเยอะๆไง
อ๋
มันจะน้อยกว่า
อันนี้มันเป็นเชือกเป็น
อเออเออเออ
เพียงแต่ไม้ไผ่ก็แกลลอน200
ไม้ไผ่เป็น
ลิตร
แกลลอน200 ลิตร
ก็เชือกแล้ว
ค่ะ
เชือก
ก็มันมีตุ้มค่ะมีตุ้มมาแฝน
ลงทุนประมาณเท่าไหร่ได้คะเนี่ย
เอออย่างต่อแพนึงเนี่ยอย่างเมื่อวานเนี่ยหอยแมงภู่เนี่ยต่อแพนึงเท่าไหร่ฮะเวลาลงทุน
ตอนนี้ประมาณ9 ถึงแสนบาท
เป็นแสน
100,000ครับ
แต่ว่าอย่างหอย
ตัวนี้ก็ประมาณ10,000
นางรมเนี่ย
กว่าบาท
โอ้ลงทุนถูกกว่ากันเป็น10เท่าตัวเลยฮะ
อุ้ยต่างกันขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ครับหมื่นประมาณ15,000เต็มที่
15,000
ครับ
อ๋อ
ลงทุน15,000เอางี้ถามเลยนะเหงา
อืม
ขายละ <laughs> เราอยากรู้เก๋ไม่
เอ
ขาย
สนใจอย่างเดียวเรื่องเทคนิคเก๋อยากรู้ก็ทำยังไงเกษตรกรถึงรวย
<laughs> อ ลงทุน 15,000 เนี่ยแล้ว เวลาขายเนี่ยนะฮะ
คือถ้าแกะ
แพหนึ่งได้เยอะไหม
ก็ หลายร้อยโลนะครับ
ค่ะแพหนึ่ง
แพนึงเนี่ยประมาณ200-300 โลอ่ะ
อ่าฮะ
200-300 โล
ครับ
เอ๊ะน้ำหนักจะน้อยกว่าหอยแมงภู่ป่ะฮะ
มันก็แต่ราคามันจะดีกว่า
แต่ราคาดีกว่านะ
ตัวนี้จะดีกว่า
หอยแมงภู่เนี่ยส่งเมื่อวานเห็นบอกว่าโลละ18 บาท
ครับ
ค่ะ
ขึ้นไปใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วหอยนางรมนะฮะ
หอยนางรม มันถ้าแกะเป็นเนื้อ
ครับ
ถ้าส่งเปลือกก็โล12 บาท
อ่าฮะ
ถ้าแกะเป็นเนื้อ
ถ้าแกะเป็นเนื้อแล้วโล240
โอ
โอ้โห
้
200ครับ
อือหือ
<laughs>
คือตอนนี้หอยนางรมมันจะหายากหน่อย
ครับ
ไม่ได้หายากอย่างเดียวหนู
อืม
ครับ
ว่าไอ้ที่แพงเนี่ยวิธีการแกะนี่แหละเพราะหนูได้ข่าวมาว่า
อืม
แกะยาก
ครับ
กว่าจะกระเทาะได้หนูเคยลองนะเหงาแกะหอยนางรม
เออ
ครับครับ
นี่ยากจริงๆนะเออ
ใช่ไหม
ครับ
แล้วอย่างของศรีราชาของเราอย่างเกาะลอยเนี่ยนะฮะที่เรามาทำรายการเนี่ย
ครับ
ค่ะ
เรามีแหล่งที่เป็นแกะของเขาเลยไหม
มีครับ
อ๋อ
ที่แผงมี
ที่แผงเลยเนี่ยนะฮะ
ครับครับ
ปัญหาอุปสรรคเนี่ยอย่างแมลงภู่เนี่ยก็คือเป็นเรื่องของ
เออปัญหาอุปสรรคมี หอย
น้ำเสียถ้าเข้า
น้ำ อืม
น้ำเสีย
มาใช่ไหมคะ
อืม
ครับครับ
แล้วก็เรื่องของน้ำจืดที่ถ้าเข้ามาเยอะก็จะน็อกน้ำ
ครับ
อืม
แล้วนางลมล่ะคะ
หอยนางรม
นางลมจะเสียหายน้อยกว่า
เสียหายน้อยกว่า
ครับมันไม่ค่อยตายมันแข็งแรงกว่าพอน้ำเสียมาปุ๊บมันปิด
มันแข็งแรงกว่าเหรอคะ อืม
อืม
มันจะปิด พอถ้าน้ำดีๆอย่างเงี้ยมันจะอ้าปากกินน้ำพอมีน้ำเสียมามันจะปิดปากปุ๊บ
ปิดปุ๊บเลย
ค่ะ
มีกลไกในการป้องกันตัวเองเลย
มันตัวของมันเลย save ของในตัวเลย
อ๋
อืม
อ
พอมีเขย่าอากาศ มันก็อ้าปากต่อ
นี่ต้องถามพี่ตาเลี้ยงหอยแมลงภู่กี่แพนะคะมี10ทั้งหมดมี10แพหอย
อืม
ครับ
แมลงภู่กี่แพคะ
หอยนางรมเหรอครับ
หอยนางรมหอยนางรมหอยนางรม
เอาไม่เอาหอยแมลงภู่ก่อนกี่
อ๋อหอยแมลงภู่เมื่อวานนี้กี่แพ
เมื่อวานกี่แพ
10 แพครับ
10 แพแล้วหอยนางรมนะฮะ
แล้วหอยนางรม
ก็ตอนนี้เริ่มก็ใกล้ๆ10 แพแล้วครับ
โอ้โห
อยู่
นางเหงา
โอ
แล้ว 10 แพหอยนางรมขายได้มากกว่าหอยแมลงภู่
้ย เออ แต่ว่าหอยนางรมเนี่ยมาทำทีหลังหอยแมงภู่ใช่ไหมฮะ
ครับครับทำทีหลังครับทดลอง
คือเริ่มต้นโครงการเนี่ยก็คือทำหอยแมงภู่มาก่อน
ครับ
แล้วค่อยมาทำหอยนางรม
ครับคือโครงการเขาเริ่มมาที่แรกจะไม่รู้หรอกว่า ไอ้หอยนางรมเนี่ยมันจะไปเกาะปนกับหอยแมงภู่
ค่ะ
อ๋อ
แล้วพอ เด็ดหอยแมงภู่มาก็จะมีหอยนางรมติดมา
อ่า
อืม
ก็ แกะหอยแมงภู่
ก็แยกการขาย
ครับแกะการขายดู
ค่ะ
ตอนหลังมีการศึกษาวิจัยกันมาแล้ว
พอ ครับขอลองเอาอยู่ในนี้มาคิดดูอีกทีว่า
ค่ะ
อืม
เลยเอาตุ่มปูนอะ
อ่า
เปล่าๆมาแฝนดูว่ามันเกาะไหม
อ่า
ค่ะ
ถ้าเกาะเราก็ถือว่าเป็นของ ธรรมชาติ
อ่า
อืม
ก็เลยเอามาแฝนทิ้งไว้สัก
ฮะ
ค่ะ
2 เดือน3 เดือนก็มายกดู
ครับ
อ่ะมันมีตัวนี่
อ่า
ใช้ได้นะบ้านเรามีเชื้อนี่ก็เลยเอาตุ้มเนี่ยตุ้มเปล่าๆมาแฝน
ค่ะ
อืม
อ๋อ
ก็ประมาณ6 เดือนก็เนี่ยอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
อ๋อลองผิดลองถูกแล้วก็รู้ว่าอ๋อที่นี่ก็ได้
คือเดิมทีพื้นนี้เหมือนกับว่าเราเองก็ไม่มั่นใจว่าจะมี
ไม่มั่นใจว่าจะมีเคยไปซื้อหอยจากระยองมาแฝน
ว่าจะเลี้ยงหอยนางรมได้หรือเปล่า
อ่า
ก็ไม่ดีเท่าที่ควรมันจะตาย
ครับ
อืมอืม
อ๋อ
มันจะแปลกน้ำกัน
แปลกน้ำกัน
คือที่นู่นน้ำจะเค็มจัดที่นี่มันจะมีน้ำจืดปนมั่ง
ค่ะ
อ๋อ
ก็โตไว ที่นี่โตไวครับ
ค่ะ
คือหอยแมงภู่หอยนางรมพวกนี้เนี่ยคืออย่างที่พี่ตาว่าก็คือมันจะต้องมีน้ำจืดปนหน่อย
ครับ
จะโตไว
ครับ
ถ้าเค็มปีไปเลยเนี่ย
ไม่ดีไม่ดีครับไม่ดีไม่ดี
โตช้า อ๋อ
คล้ายๆกันเลยเนอะวิธีก็ไม่ได้แตกต่างกัน
นะฮะวิธีก็ไม่ได้แตกต่างกัน
แต่ว่าเงินแตกต่าง
คือที่เกาะสีชังเขาเคยเอาไปเลี้ยงนะครับ
เออ ฮะ
มันโตแต่เนื้อไม่มี
อะ
โตแต่เนื้อไม่มี
โตแต่เปลือกมัน
เพราะอะไรคะ
ครับ เนื้อไม่มีมันคือน้ำมันเค็มจัดแพลงก์ตอน
เออ เนื้อมี เค็มจัด
อ๋
ไม่มี
แพลงก์ตอนไม่มีอาหารไม่มี
อ โนอันนี้ขึ้นอยู่
มันจะเป็นที่เลนฮะ
อืม
อืม
ที่นี่มันเป็นที่เลนปนทราย
อืม
อย่างเกาะสีชังเนี่ยมันจะเป็นหิน
ครับ
ค่ะ
อ๋อ
เป็นหินเป็น
อืม
นะฮะ
หินดานในพวกนี้มันเป็นไม่ค่อยจะมีแพลงก์ตอน
ยินดาน แพลงก์ตอนก็ไม่ค่อยมี
ค่ะ
ครับ
อาหารของมันก็จะน้อยลง
ครับ
อืม
นะฮะ
มันจะเค็มน้ำจะเค็มจัด
อืม เคยลองทำวิจัยไหมว่า หอยแมงภู่ของเราเอ้ยไม่ใช่หอยนางรมของเราเนี่ยรสชาติสู้หอยทางสุราษฎร์ก็ได้ไหมเพราะสุราษฎร์เขาก็โมโหแรงใหญ่เลยเหมือนกัน
เออแหล่งใหญ่เลยนะ
คือไอ้ตรงนั้นมันคือเป็นแหล่งกำเนิดของเขานะครับแต่ที่นี้ว่าไอ้การผู้บริโภคที่มาเที่ยวเกาะลอยมาพัทยามานั่งทานอาหารตามซุ้ม
อ๋อ
ตอนนี้เขาใช้หอยที่นี่หมดเลยครับ
อ
อ๋อื
มแสดงว่า
ใช้ของพื้นบ้านเรานี่เลย
ครับ
แสดงว่าพี่ตาเองเนี่ยก็ไม่ได้ส่งออกไปสถานที่อื่นๆก็เนี่ยแหละก็บริโภค
อืม
ลูกค้าข้างนอกก็มาซื้อนะครับ
กันอยู่บนเกาะลอย
อ๋อมีลูกค้าข้างนอกเหมือนกัน
อ๋อ
ลูกค้ามาซื้อหมดครับ
ครับ
อย่างร้าน
อืม
มุมอร่อย
อืม
ร้านเจแอดเนี่ยพวกเนี้ย
เขาก็ออเดอร์จากเรา
อ่า
ขับมาสั่ง
แล้วก็ขึ้นร้านส่งตรงไปเลย
ครับ ครับ ครับ
โอ้แสดงว่า
อืม
คือก็จะใช้ของที่นี่ตลอด
มาที่นี่จะได้กินของสดนะเหงา
ไปกินของสดเลย
ครับ
เออ
ถ้าโดยปกติมุมอร่อยจะซื้อกันตั้งแต่เริ่มมี
ฮะ
จนหมด
แล้วนอกจากพวกร้านอาหารในท้องถิ่นของเรามาเป็นลูกค้าเราแล้วเนี่ย
ค่ะ
ครับ
เรามีขายไปยังแม่ค้าที่เอาไปส่งในตลาดไกลๆในกรุงเทพในอะไรบ้างไหมฮะ
มีครับมีพวก แม่ค้ารถเล่ระยองมารับ
อืม
อ่า
หอยแมลงภู่เราไปขาย
ค่ะ
อ่า
แม่ค้าจากคลองด่านมาซื้อก็มีจากชลบุรีก็มีครับ
ครับ
มาซื้อที่นี่เป็นแหล่
ค่ะ
อืม
งใหญ่
ฟังงี้แล้วก็เหมือนกับว่า อย่างโดยเฉพาะยิ่งหอยนางรมเนี่ย
ค่ะ
มันเหมือนเป็นเขาเรียกว่า ถ้าเป็นพืชเขาเรียกว่าพืช GI อะนะฮะ
ค่ะ
ก็คือเป็นอัตลักษณ์ประจำถิ่น
ค่ะ
เหมือนพวกข้าวสังหยดในพัทลุง
อืม
นะเหมือน ชมพู่เพชรอะไรเนี่ยนะที่
ค่ะ
เอาไปปลูกที่อื่น
ค่ะ
ก็ไม่ได้รสชาติแบบนั้น
ครับ
อืม
จะต้องเป็นพืชเฉพาะถิ่น
ใช่
เหมือนกับไอ้หอยแมงภู่ของที่นี่อย่างที่พี่ตาบอกเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะ ไปเลี้ยงที่อื่นก็ไม่อ้วน
เลี้ยงระยองอะน้ำก็เค็มก็ไม่อ้วน
<laughs>
ครับ
นะก็
เออ
ครับ
ต้องตรงนี้
ตัวไม่ใหญ่
เพราะฉะนั้นอย่างนี้แล้วเนี่ย เราเองก็จะต้องอนุรักษ์สิ่งเหล่านี้เอาไว้ให้กับพื้นถิ่นอย่างนี้ใช่ไหมพี่
ครับครับ
กระแสของการอนุรักษ์หรือว่า ในชุมชนของเราหรือว่าในกลุ่มของเราที่ทำประมงพื้นบ้านกันตรงนี้
ค่ะ
เรามีการต่อสู้เรื่องนี้กันดีไหมฮะหรือว่าเกาะกลุ่มกันดีไหมในการที่จะ
เกาะกลุ่มกันครับเกาะกลุ่มกันตอนนี้ทางจังหวัดเขาก็เริ่มสนใจทางด้านนี้แล้ว
อ่า
ค่ะ
เพราะว่าเป็นสิ่งอนุรักษ์ สิ่งแวดล้อมนะครับคือมันไม่อะไร
อ่า
แบบเป็นอาชีพยั่งยืนของพื้นบ้าน
ค่ะ
เป็นอาชีพยั่งยืนของพื้นบ้าน
ครับ
นะฮะ
อืม
จากหอย นางรมเนี่ย
ค่ะ
เดี๋ยวจะให้ดูอีกอันหนึ่ง
ค่ะ
คืออวนปู
ใช่
อวนปูซึ่งมีวิธีการเก็บเนี่ยเรียกว่าสามารถที่จะทำได้ทั้งปีใช่ไหมฮะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็มีช่วงที่บอกว่าหอยนางรมก็ตามหรือหอยแมงภู่ก็ตามเนี่ย
ค่ะ
เราจะ ทำได้แค่ครึ่งปีใช่ไหมเพราะครึ่งปีเนี่ยต้องรอมันโตก่อน
ครับ
เป็นรอบ 6
มีเชื้อมีอะไรของมัน
ครับ
เดือน 6เดือน
เนี่ยนะฮะ แต่ว่าอวนปูเนี่ยทำได้ตลอดทั้งปีใช่ไหมฮ
ทั้งปีครับ
ค่ะ
ะเดี๋ยวเราจะไปดูกัน
เออ แหมพูดอย่างนี้แล้วน่าสนใจนะคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะแล้วก็ช่วงหน้านะคะจะพาไปดูนะคะเรื่องของการทำอวนปูกันค่ะ
เออ
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะอย่างที่บอกนะคะว่าเดี๋ยวเราจะไปดูเรื่องของการเลี้ยงแล้วก็การจับอวนปูนะคะ ไปกันเลยค่ะ
นี่
นี่นังเหงา
โอ้โหเป็นไงสดๆเลยเนี่ยนะ แล้วโดยเฉพาะยิ่งเนี่ยเรือลำนี้เนี่ย
ค่ะ
อันเนี้ยเราต้องคารวะท่านเจ้าของเรือก่อนนะฮะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
นั่งอยู่ข้างหลังผมนี่เองนะฮะลุงดำมาเดียวลุงโอ้โห
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เนี่ยฮะ
สวัสดีค่ะ
ท่านสมาชิกสภาเทศบาลนะฮะของ
ค่ะ
นครแหลมฉบัง
นครแหลมฉบังนะครับนะฮะเป็นเจ้าของเรืออวนปูเนี่ยนี่เป็นงานอดิเรกของท่านด้วยนะฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ
มาอย่างนี้
นครนี่เจ้าพระยานะไม่ใช่แหลมฉบัง
อ๋
อื
อครับผมนะฮะ
นครเจ้าพระยา
ม
อ๋อครับผมเนี่ยฮะวันนี้ต้องขออนุญาตนะฮะ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
เมื่อสักครู่นั้นเราคุยกันถึงเรื่องของ
การเลี้ยงหอยนางรม
หอยนางรมนะฮะตอนนี้มาดู
ใช่ค่ะ
อวนปู
ค่ะ
ปูเนี่ยเราไม่ต้องเลี้ยงเองใช่ไหมฮะ
ไม่ต้องฮะ
มันมีเป็นเขาเรียกว่าทรัพยากรธรรมชาติเลย
ตามธรรมชาติ
ธรรมชาติธรรมชาติ
เราเพียงแต่เอาอวนมาจับมันเท่านั้นเองลุงดำครับอวนปูกับอวนจับปลาเนี่ยมันต่างกันตรงไหนครับเนี่ย
อวนปูมันจะตาใหญ่ครับ
โอ้เนี่ยนะ
ค่ะ
ถ้าอวนปลามันจะตาเล็ก
โอ้ ครับ
เพราะตอนนี้ทางประมงให้ใช้ตาใหญ่ไม่ให้ใช้
อืม
อ๋อ
ตาเล็ก
เป็นข้อกำหนดของประมงเลยนะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อเนี่ยนะฮะตาอย่างใหญ่เลยแล้วก็เห็นว่าอวนปูเนี่ยจะต้องวางลงกับพื้นเลยเหรอครับ
ค่ะ
ครับผมครับผมเพราะว่ามันจะอยู่กับพื้นปูจะเดินอยู่กับพื้นครับ
อืมฮะ
นานๆจะลอยขึ้นมาทีหนึ่ง
ครับ
เพราะฉะนั้นปูเนี่ย มันจะเดินอยู่ทั่วไปหมดมันก็
ครับ
ค่ะ
จะมาติดอวนเรา
ค่ะ
ครับผม
แสดงว่าทรัพยากรที่นี่ดีมากๆนะคะ
ก็ดีมากครับถ้าน้ำไม่เสียหายถ้าน้ำมันไม่ลงหรือไม่มีน้ำจืดลงมาก อาหารที่นี่สมบูรณ์ครับ
ทำได้ทั้งปีไหมคะ
ทั้งปีครับทั้งปี
ไม่เคยมีสะดุดหรือว่าต้องชะงักเลย
ก็มีบ้างครับ
อันนั้น
เวลาน้ำเสียหนึ่งอย่าง
อ๋อ อันนั้น
แล้ว
อืม
ปัจจัยแบบที่เราควบคุมไม่ได้ละ
ก็ คราบน้ำมันหนึ่งอย่าง
ค่ะ
ถ้าไม่มีอะไรเนี่ยไม่ว่าปูหอยกุ้ง
ค่ะ
หากินได้ทั้งปี
ค่ะ
ถ้าน้ำไม่เสียหาย
อืม ครับ
ครับ
ลุงดำครับอย่าง เนี่ยตรงหน้าน้ำตรงแถวๆนี้เนี่ยนะครับเวลาคนมาลงอวนปูเนี่ยเราจะจำกัดไหมว่าจะต้องเป็นเฉพาะลูกหลานของพวกเราชาวศรีราชาหรือชาวชลบุรีเป็นคนอื่นมาลงได้ไหมครับ
อันนี้ไม่จำกัดครับเป็นทรัพยากรธรรมชาติไม่ว่าชลบุรีบางแสนหนองมนอ่าวอุดม แถวนู้น ธรรมชาติหายาก
ค่ะ
น้อยแต่ศรีราชานี่เยอะตอนนี้ณเวลาเนี้ยทางชลบุรีและบางแสนน่ะมาหากินอยู่ที่ศรีราชาครับ
อ๋อ
อืม
ผมถามเอาแบบเทคนิคเลยนะ
ค่ะ
ครับ
ทั้งพี่ตาด้วยทั้งลุงดำด้วย เวลาลงอวนปูลงไปเนี่ยแล้วมันก็อยู่ใต้ดิน
ครับ
อยู่เรียกว่าหน้าดินเนี่ยนะฮะหน้า
ครับ
ทะเลเนี่ย
ครับ
มันไม่พันกันแย่เลยครับเห็นว่าของใครอยู่ตรงไหนของใครอยู่ตรงไหนครับเนี่ย
มันก็พันครับมันก็ ทับกันไปทับกันมาครับ
ก็ มันก็ทับกันแต่เราก็ไม่ตัดซึ่งกันและกันคือต่างคนค่อยๆแกะค่อยๆทำครับแล้วก็อีก
เหรอ อ๋อ
อืม
อย่างหนึ่งถ้าปูติดของเราเราแกะของเราแต่ถ้าติดของเขา อวนเราไปพาดอยู่
อืม
เราจะไม่แตะต้องปูของเขา
อ
เอือเออ
ม
เพราะอันนี้เป็นทรัพยาก
จรรยาบรรณ
หา
โอ้
นะเหงา
กันเอง
ทำมาหากินต้องมี
เหรอ
เราไม่
จรรยา
สุภาพบุรุษ
นี่ครับ
บรรณเอ
เลยนะ
อ
โอ้
แต่ถ้าที่อื่นไม่แน่
ฮะ มีตัดกันได้เหมือนกันนะ
มีตัดกันไม่ใช่ว่าตัดอย่างเดียวหายก็มีฮะ
ฮะ
ขโมยขโมย
<laughs>
อย่างชลบุรีเนี่ย
เออ
ไปที่ แหลมฉบัง
เออ
ค่ะ
ผลปรากฏว่าต้องกลับเรือเปล่าเพราะอวนหายหมด
นะฮะ
ค่ะ
ครับผม
อวนที่เห็นอยู่เนี่ยแต่ละอวนเนี่ย เป็นกองกองอย่างเงี้ย
ค่ะ
ความยาวเท่าไหร่ครับนายลุง
ความยาวก็ประมาณ500 เมตรถึง600 เมตร
โอ้ครึ่งกิโลเลยนะ
ค่ะ
500-600 เมตรเนี่ยนะฮะ
อวนอย่างนี้เขามีชื่อเรียกไหมคะ
เรียกอวนปู
เขาเรียกอวนปูฮะ
อวนปูอวนปูก็
อวนปูหมดเลย
เป็นอวนปูฮะ
คือจะเป็นตาแบบนี้แบบของเขามาตรฐานเลย
และก็จะเป็นตาขนาดเดียวกันนี้หมดเลยใช่ไหมฮะ
ครับ
ขนาดเดียวกันหมด
ขนาดเดียวหมดเลย
แล้วมันจะมีอวนปลากระบอกก็เล็ก
อืม อ่
อ๋อ
กว่านี้
า
อ๋อ
อวนปลาทู
แต่แล้วแต่ละอย่างไม่เหมือนกันอวนปลาทู
ครับ
อวนปลากระบอก
อืม
อวนปลากระพงพวกนี้
ค่ะ
อ๋อ
มันก็จะแยกแยะกันไปครับ
อ๋อ
แล้วเวลาวางก็จะไม่เหมือนกันใช่ไหมฮะเวลาวาง
ก็คล้ายๆกัน
ก็ระดับเดียวกันนะครับ
ระดับเดียวกันเหมือนกัน
ค่ะ
อ๋อเนี่ยนะฮะ
แน่น่าสนใจจริงๆเนาะเออ
นะ วางอวนปูเนี่ยแต่ละครั้งเนี่ย วางกี่ชั่วโมงกี่วันถึงจะต้องมาเก็บกันทีครับ
แล้วมาเก็บ
ก็ประมาณถ้าจะให้ดีก็2 คืนนะ
สองคืน
อืม
แต่ถ้าบางคนก็จะวางแค่คืนเดียวหนึ่ง ไม่ให้ปูเสียหายตายถ้าวาง2
ค่ะ
คืนเนี่ยโอกาสตายก็มีครับ
อ๋อ
ค่ะ
เพราะไอ้ที่มันตายไม่ใช่ตายเพราะอะไรหรอก พวกปลาหมึกมันจะมาดูด
อื
เอาแต่เนื้อไป
ม
อ๋อหมายถึงว่าปูถูกอวนจับอยู่แล้วมันก็ไปไหนไม่ได้ปลาหมึกก็มาดูดปูอีกทีนึง
ใช่
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่มีอวนติดอยู่เงี้ยมันก็หนีไปได้
นะ
เก็บที
อ๋อ
ได้เยอะไหมคะ
ก็ไม่แน่ฮะถ้าช่วงน้ำดีๆปูเข้านี่ วันหนึ่งก็ เรือลำหนึ่งก็10 กว่าโล
10 โล
ฮะแต่ถ้าน้ำไม่ค่อยดีก็วันหนึ่งก็ 4-5 โล
ค่ะ
ก็พออยู่ได้ครับเพราะตอนนี้โล100
ค่ะ
ฝ่าแล้วปูส้มตำ
โอ้โหไม่ใช่พออยู่ได้เลยครับ <laughs> เอ
100 กว่าบาทวันหนึ่งได้10 กิโลก็คูณเข้าไปแล้วทำได้ตลอดทั้งปีนะเหงาแล้วคิดดูว่าเราเนาะเกษตรกร
อ นะฮะ เออ เมื่อสักครู่เนี่ยนะฮะตอนช่วงที่แล้วเราถามพี่ตาไปว่าเวลาที่เราเอาปูเนี่ยขึ้นไป
ได้เงินเยอะเนาะ ค่ะ
เราก็จะมีตลาดแล้วมีที่แกะมีร้านอาหารมีรับซื้อมีแหล่งอยู่ตรงนี้เลยใช่ไหม
ร้านอาหาร ที่อยู่ตามละแวกแถวนี้แหละ
ร้านค้าที่เกาะลอยนี่จะรับซื้อฮะเพื่อ
อ๋อ
ค่ะ
ที่จะไปขายพวกประชาชนที่มาเที่ยวสัญจรไปมาครับ
ค่ะ
อ๋อ
แล้วเราขายคือเราขายที่ปูเป็นแต่ร้าน
สดๆเลย
สดๆแต่ที่ร้านเนี่ยเอาไปแล้วก็จะไปต้มขายอีกทีหนึ่ง
อ๋อ
ครับผม
อืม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 
นี่นะโอ้โหนะทรัพย์ในดินสินในน้ำเป็นทรัพยากร
ค่ะ
ที่แบบ นะสุดยอดเลยจริงๆเนี่ยนะฮะ
ค่ะ พี่ดำมีอะไรเสริมไหมเกี่ยวกับเรื่องของอวนปูเนี่ยอาชีพอวนปู
อืม
ถามว่ามีเสริมไหม
อืม
มันทุกคนเขาก็มีเสริมกันทั้งนั้นแหละ
ค่ะ
ที่พอหมดจากจับปูปั๊บเขาก็หาหอยแมงภู่
ค่ะ
อืม
เลิกจากหาหอยแมงภู่ก็อาจจะไปลงอวนปลากระบอกหรืออวนปลาทู
ค่ะ
คือทุกคนน่ะ ไม่ก็ได้อยู่ว่างบางคนก็ไปดำแทงปลาดุกปลาอะไร
<laughs> ค่ะ
เรื่อยไปเรื่อย
มีงานให้ทำทั้งปีเลย
มีทั้งปีครับ
พี่ตาด้วยใช่ไหมคะ
ถ้าคนขยัน
ครับ
พี่ตาก็จับด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
ใช่ครับ
พี่ตานี่เอาทุกอย่างเลยอะ <laughs> เออ
<laughs> อ๋ออาชีพอาชีพ
ครับ
ครบ
อาชีพ
นี่คือเจ้าพ่อของทะเลครับ
ทุกอย่าง โอ้โห
<laughs>
ถ้าวันไหน
มาถูกคนมาถูกคน
ไม่ลงน้ำนี่สงสัยจะป่วย
<laughs>
พอลงน้ำเนี่ยเหมือนมันหวัดหมดอะไรหายหมดเลย
ครับ
เออเดี๋ยวนะฮะ
คน
ค่ะ
ชอบ
ลุงดำเองก็ชอบนะฮะในการที่จะมาใช้ชีวิตกลางแจ้งอย่างนี้นอกเหนือจากดูแลทุกสุขของชาวบ้าน
ผมที่ผมมาเนี่ยผมมาสนุก
ค่ะ
คือมาช่วยมาสนุกให้ลูกน้องลงกันมั่งอะไรกันมั่ง
อืม
อืม
บางครั้งเราก็ออกทุนให้
ค่ะ
อืม
ลูกน้องเรา เพื่อที่จะลง
อ๋อ ครับ
อืม
เพื่อจะมีรายได้เสริมเพราะเราเองเรา
อืม
ก็สนุกสนุก
ค่ะ
ครับ
นึกอยากจะกินอะไรก็มีให้กินทุกอย่าง
ฮะ
ของทะเล
ครับ
บอกลูกน้องคำเดียวลูกน้องก็ไปหามาให้กินแล้ว
เดี๋ยววันหลังหนูแอบมาด้วย
อ่า เอ
อืม
เชิญเลยครับมากินได้เลยครับ
อ
<laughs>
อ่า อันนี้เป็นสัญญาประชาคมฮะคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
เดี๋ยวในสัปดาห์ต่อๆไปหรืออาจจะเป็นช่วงปลายเดือนก็แล้วแต่ เดี๋ยวเราจะมีโอกาสที่จะมาคุยกับลุงดำอีกครั้งหนึ่งทีนี้จะเจาะลึกลงไปเรื่องของสิ่งแวดล้อมจะเจาะลึกเรื่องของมลพิษอะไรต่างๆซึ่ง
ค่ะ ค่ะ
แน่นอนครับถ้าสิ่งแวดล้อมแย่หรือมีมลพิษ อาชีพประมงพื้นบ้านก็ตามหรือการทำมาหากินของ พี่น้องประชาชนประมงต่างๆเนี่ย
ค่ะ
ก็จะถูกกระทบใช่ไหมฮะลุงฮะ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
ครับ
อืม
ซึ่งเราจะมาเจาะเรื่องนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับในสัปดาห์ต่อไปนะครับนะฮะ
ค่ะอ่ะพี่ตาเดี๋ยวพาหนูแกะปูวิธีการ
อ๋อ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
อ๋ออ่าอ่าอ่า
อืม
เนี่ย
นี่ครับมันพันกันโอ้ยดูที่เนี่ย
มันยากไหมครับเนี่ย
โอ้เนี่ยดู
ค่ะ
แกะ
นี่เนี่ยเดี๋ยวดูนี่มันพันกันนุงนังนุงนังไปหมดเลยเนี่ยครับพี่
โอ้
โอ้
ดูเนี่ยน่ะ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 
ใช้เวลาเก็บทีนานไหมคะ
ก็นานเหมือนกันนะครับ
ที่บอกว่าได้วันหนึ่ง10 กิโลเนี่ย
นี่ได้ละหนึ่งตัวครับ
ระหว่างแกะปูกับแกะปลาไหนง่ายกว่ากันครับเนี่ย
ครับ ปลาง่ายกว่าครับ
ปลาง่ายกว่าครับปลาง่ายกว่า
ปลาง่ายกว่าเหรอ
นี่พี่ดูมันติดนุงนังเลยดูนี่พี่
เยอะครับเพราะปูนี่มันจะพันกันเยอะแยะไปหมด
เนี่ย
โอ้โ
บาง
นะ
เออ
ห
ครั้งพลาดไปมันก็โดนหนีบได้เลือดเหมือนกันนะครับ
เนี่ย
เคยโดนหนีไหมคะพี่ตา
โดนครับ
เป็นงานประจำครับเป็นงานประจำครับ
นี่ ดูสิเนี่ย
<laughs> เออ
ทั้งปูหนีบทั้งแล้วก็กลัวว่าไอ้
นี่จะขาด
จะทำให้อวนนี่มันขาดด้วยเนาะ
ไอ้ขาดเราไม่กลัวฮะเพราะว่าอันนี้เป็นขาดเป็นธรรมชาติอยู่แล้ว
ครับ
ค่ะ
นี่ครับ
อ๋อ
ค่ะ
เรื่องขาดนี่ไม่ต้องกลัว
นี่ครับ
อ่ะอ่ะ
เพราะ อวนเนี่ยเขาจะต้องเปลี่ยนอยู่เรื่อยๆ
อ่านี่ครับ
อ่ะพอสมควรนะเหงาวันนี้นะคะถือว่าได้ความรู้นะคะเพราะว่าเมื่อวานเราก็เรื่องของหอยแมลงภู่แต่ว่าวันนี้เนี่ยได้ทั้งหอยนางรมนะคะแล้วก็ได้ทั้งอวนปูด้วยนะคะแล้วก็ได้คุยกับพี่ตาพี่ดำ
อ่า ครับ อ่า ครับ
ครับ
ซึ่งเขาบอกว่าเป็นคนที่
อ่า อืม
ต้องออกทะเลทุกวันถ้าไม่ออกทะเลนี่สองคนนี้อยู่บ้านไม่ติดจริงๆนะคะ
แต่นี่เป็นงานอดิเรกของท่าน
<laughs>
นี่เป็นอาชีพหลักของเขา
อ่ะ
ครับ
ใช่ค่ะแล้วก็ถือว่าเป็นอาชีพที่ทำเงินสร้างรายได้นะคะแล้วก็อยู่
ครับ
มันคงมัน
ได้ตลอดทั้งปีด้วยถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของเกษตรกรเนาะที่วัน
ครับ
ครับ
นี้เนี่ยเราสามารถที่จะมาถ่ายทอด
ยืนหยัดได้มั่นคง
ใช่ค่ะ
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เรามีความมุ่งมั่น ว่า
ค่ะ
จะต้องเรียกว่าทำให้เกษตรกรนั้นสามารถมีความมั่นคงยืนหยัดได้ด้วยขาของตัวเองนะฮะท่านยุคลลิ้มแหลมทองก็พูดอยู่โดยเสมอว่าเกษตรกรนั้นจะต้องยืนหยัดได้ด้วยตัวเอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
และนี่ก็คือเป็นตัวอย่าง
ใช่
ที่ชัดเจนที่สุดในวันนี้
ครับ
ค่ะ
เพราะ อาชีพเกษตรกรนั้นมีหลากหลายสาขาบางสาขาอาชีพอย่างที่เราบอกว่าชาวนานั้นบางทีโอ้โหจะพึ่งตัวเองนี่ก็ลำบากยากเย็นบางทีแต่วันนี้เนี่ยประมงพื้นบ้านอย่างนี้เนี่ยอยู่ได้สบายๆนะพี่นี่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ผมเห็นรายได้พี่ก็แล้วผมอยากจะออกจากพิธีกรมาทำตรงนี้เลย
<laughs> กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยตั้งเป้าว่าขอให้เกษตรกรเนี่ยมีรายได้ประมาณ
ฮะ
180,000 บาทต่อปี
ต่อปีอย่างน้อย
ครับ
แต่อย่างน้อย
แต่นี้นี่โอ้โหนี่เขาเป็นหลักล้านไปแล้ว
ชิวๆ
นะฮะ
ชิว
นะคะ
นะฮะ
<laughs> เอาละค่ะหมดเวลาแล้วนะเหงานะคะถือว่าวันนี้ได้ความรู้มากๆนะคะขอบคุณพี่ดำนะคะ
ครับผม ฮะ ขอบคุณมากคุณดังครับ
ๆครับครับครับ
ขอบคุณพี่ตาด้วย
ขอบคุณครับ
ครับ
นะคะที่วันนี้เนี่ยมาพูดคุยกับเรานะคะแล้วก็ให้ความรู้ด้วยนะคะถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆให้กับเกษตรกรได้รับรู้วันนี้หมดเวลาแล้วนะเหงา
ครับ ครับ ครับ
ครับ
นะคะสำหรับรายการเล่าข่าวชาวทุ่งนะคะเก๋แล้วก็พี่เหงานะคะลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะพร้อมพี่ตาแล้วก็พี่ดำด้วยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ